หากฝรั่งเป็นไส้เดือนฝอยมีสารอะไรที่จะมากำจัดได้บ้างวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองมาทำในเรื่องของสารที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการ กำจัดไส้เดือนฝอยนะครับก็คือมีสมาชิกเนี่ยเขาถามกันมาว่า ถ้าหากฝรั่งเป็นไส้เดือนฝอยจะใช้สารอะไรที่เรียกว่า ตรงตัวกับ ไส้เดือนฝอยที่เอาไว้กำจัดโดยเฉพาะเลยนะครับก็วันนี้เองมาทำตัวอย่างให้ดูอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูชุดเก่า ที่คาดว่าน่าจะเกิดเป็นไส้เดือนฝอยที่รากแล้วมันไม่โตนะครับตรงนี้เองเนี่ย ผมปลูก แถวของเรียกว่าน้อยหน่าแซมเข้าไปแล้วนะครับก็คือขยับแปลงกิมจูที่ปลูกมาประมาณสัก8 ปี แถวนี้ก็คือเราขยับโซนไปปลูกที่ใหม่นะครับแล้วก็ทดแทนด้วยเป็นผลไม้อย่างอื่นที่สามารถปลูกเข้ามาในโซนที่เกิดไส้เดือนฝอยได้นะครับ แต่วันนี้เองจะมาลงเน้นในเรื่องของการที่จะใช้สารในการกำจัดไส้เดือนฝอยนะครับนี่เอง อยากพาสมาชิกมาให้เห็นนะครับว่าถ้าเราขุดลงไปแล้วเรา จะรู้ได้ไงว่าฝรั่งเราเนี่ยมันเป็นไส้เดือนฝอย วันนี้ก็เลยพามาพิสูจน์กันนะครับว่าก่อนที่จะมาเล่าให้ฟัง ว่าไส้เดือนฝอยเนี่ย ที่มันเข้ารากเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จะได้ดูกันชัดๆนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะครับให้รู้ได้เลยนะครับว่า ไส้เดือนฝอยเนี่ย เริ่มเข้ารากแล้ว เนี่ยนะครับนี่ อันนี้ผมดึงหนึ่งในตัวอย่างรากที่เป็น รากฝอยของเจ้าฝรั่งกิมจูต้นนี้มาให้ดูเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรางัดดูทั้งหมดนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละ รากกันให้เห็นว่า ปัญหาของไส้เดือนฝอยที่ เราเจอกันบ่อยเลยนะครับสำหรับ คนที่ปลูกฝรั่งนะครับนี่ครับ ขอ หายใจก่อนเหนื่อย นี่นะครับเป็นตัวอย่างของ ราก ที่ถูกไส้เดือนฝอยนะครับ เข้าทำลายนี่นะครับเดี๋ยวผมบังให้ก็ได้ จะได้เห็นชัดๆครับ รากจะไม่สามารถหาอาหารได้แล้วนะครับก็จะทำให้ต้นฝรั่งเนี่ย แคะแกนไม่โตนะครับ มีกิ่งเท่าไหร่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่แตกคราวนี้ ต้องบอกว่า ฝรั่งกิมจูต้นนี้นะครับมันปลูกมาจาก กิ่งตอนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้าไส้เดือนฝอยเนี่ยมันก็เข้าพยายามเข้าทำลาย เกือบจะหมดทั้งต้นแล้วนะครับแล้วก็ยังมีบ้างที่เป็นรากดีนะครับเนี่ยถ้าปกติ รากฝรั่งปกตินะครับถ้าไม่โดนไส้เดือนฝอยนะครับจะเป็นแบบนี้ ก็ยังมีในต้นนี้ที่ยังเหลือรากปกติแต่ก็คือพวกนี้จะโดน เข้ารากฝอยนะครับ เนี่ยนะครับเรียบร้อยเลย อันนี้รากดีอันนี้โดนไส้เดือนฝอยนะครับเทียบกัน นะครับให้เห็น เนี่ย แบบนี้เลย ก็ทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยมันโทรมนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้อีกนะครับอันนี้คือรากที่มันผุไปแล้วนะครับกินจนผุ นี่ครับตัวอย่าง อันนี้ก็มาเข้าสู่เรื่องที่ พอเรารู้แล้วนะครับว่า ต้นฝรั่งเราเนี่ยเป็นไส้เดือนฝอยบริเวณนี้เลย สิ่งที่ต้องทำก็คือขุด ต้นเอาไปทิ้งนะครับ บางท่านถามผมมาว่า จะหาต้นตอ ที่เป็นพันธุ์ ต้านทานไส้เดือนฝอยเนี่ยเอามาปลูกแล้วมาเสริมราก ให้ ฝรั่งเนี่ยมันสามารถ ต่อชีวิตไปได้อีกเนี่ยสามารถทำได้ไหมต้องบอกว่าถ้าเป็นใช้วิธีที่จะเอาตอมาเสริมราก ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ตรงนี้เองเนี่ยมันก็มีไส้เดือนฝอยอยู่แล้วนะครับถึงจะให้เอาไอ้ตัวต้านทานไส้เดือนฝอยมาปลูกก็มีความเสี่ยงที่ ในพื้นที่ที่มันมีอยู่แล้วมันอาจจะเข้าโจมตีต้นใหม่นะครับถึงจะเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า ต่อให้ต้านทานแค่ไหนนะครับแต่เอามาอยู่ใน พื้นที่ที่มันเป็นอยู่เนี่ยก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะรอดไปได้นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถ ถ้า เป็นต้นฝรั่งที่เราบอกว่าหวงแหนมากต้นนี้อร่อยและอยากจะขยายพันธุ์กลัวว่ามันสูญพันธุ์แนะนำอย่างนี้นะครับ เรามาขุด นะครับ แล้วก็เห็นแล้วแหละว่ารากของเรานะครับ เป็นไส้เดือนฝอย ก็มีวิธีการที่เราจะขยายพันธุ์เอาต้นนี้ออกไปจากตรงนี้โดยที่ สายพันธุ์ของเราเนี่ยจะยังไม่ตายไม่สูญไปจากสวนก็คือ1ตอนครับ วิธีการตอนก็คือตอนออกไปนะครับ วิธีที่2คือทาบกิ่งครับ ก็เอาต้นตอพันธุ์ดีเนี่ย มาทาบกิ่งนะครับ45วันเนี่ยเราก็สามารถตัดได้ทั้งกิ่งทาบหรือเป็นแบบกิ่งตอนนะครับ อันนี้คือ สำหรับการ แก้ไขแบบเบสิกก่อน ส่วนเรื่องของการใช้เคมีนะครับที่จะเอามารักษา ต้องบอกว่าตอนนี้เองยังไม่มีสารที่เรียกว่าเป็นสารเฉพาะที่จะเอามาทำให้ ไส้เดือนฝอยเนี่ยมัน ตายไปจากพื้นที่ตรงที่มันเป็นได้นะครับ ก็คือ การแก้ไขเราก็คือต้องขุดดินบริเวณนี้ ตากให้แห้ง ปล่อยให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาพวกอินทรีย์วัตถุขี้วัวนะครับขี้ควายขี้ไก่ ขี้นกกระทาอะไรพวกนี้นะครับ มา หมักทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เอา ผลไม้อย่างอื่นมาปลูก เช่น มะละกอก็ได้นะครับ น้อยหน่าก็ได้ หรือจะเป็นเซียนท้อก็ได้ เอามาปลูก เพราะว่าพวกนี้ไส้เดือนฝอยจะไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ แล้วก็เราก็ย้ายโซน ฝรั่งของเราเนี่ยไปปลูกโซนอื่น อันนี้คือ สิ่งที่ อยากรู้มาตั้งแต่ต้นคลิปคือมันมีเคมีอะไรรักษาต้องบอกว่ายังไม่มี แต่การที่จะใช้เคมีเข้ามาช่วย หนึ่งตอนเราปลูกหลุมใหม่นะครับเป็นต้นใหม่เลย แต่ไม่ใช่เป็นพื้นที่เดิมนะครับ เราก็ใช้เป็นพวก ตัวของสารที่ รองพื้น เช่น ฟูราดาน แต่ฟูราดานเนี่ยอาจจะหายาก แต่ก็จะมีสารที่ เป็นเขาเรียกว่าอิมิดา ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็นกลุ่มอิมิดาคลอพริดนะครับ แต่ชื่อทางการค้าผมที่ผมซื้อมาใช้ก็คือ Star Girl G นะครับของโซตัสตัวนี้เองเนี่ยผมจะรองพื้นก้นหลุมก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการใช้ ต้นตอที่เรียกว่าเป็น สายพันธุ์ต้านทานไส้เดือนฝอยและเลี้ยง ต้นฝรั่งพันธุ์อื่นๆได้โตเร็วเนี่ยก็จะเนี่ยผมก็จะใช้พันธุ์นี้ อันนี้คือวิธีที่จะช่วยให้ ไส้เดือนฝอยเนี่ยไม่เข้าทำลาย ส่วนในเรื่องของการที่กลัวว่าไส้เดือนฝอยเนี่ย จะมากับต้นตอนะครับ ก็มีวิธีการที่จะ กำจัดมัน เพราะว่า ดินในต้นตอเนี่ยมันมีเขาเรียกปริมาณน้อยนะครับ ก็คือใช้สารอะบาเมกตินครับผสมน้ำ ตามปริมาณด้านข้างขวดครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เอาต้นตอเนี่ยจุ่มทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ เพื่อฆ่าไข่ฆ่าตัวที่มันมีชีวิต ที่มันอยู่ในระบบรากเนี่ยที่มันเพิ่งเข้ามาอยู่ในระบบราก หรือเป็นดินที่มันอยู่ในถุงเนี่ย ฆ่ามันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาขึ้นทาบ แต่ถ้าเกิด มันเป็น รากปมเนี่ย จริงๆ ต้นตอเนี่ยสามารถเห็นได้ง่ายนะครับ ถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะกินข้างบนก่อนเลยนะครับ ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าต้นตอพันธุ์นี้หรือที่เรามาเนี่ย ไม่ควรเอามาเป็นต้นตออีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นตอสายพันธุ์ที่เรียกว่าต้านทานไส้เดือนฝอยรากเขาจะหากินเก่งก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ถามมาว่ามีสารอะไรบ้างที่สามารถเอามากำจัดไส้เดือนฝอย ตอบตรงนี้ก็คือยังไม่มีแต่สามารถใช้วิธีการป้องกันเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือรองพื้น 2 ใช้ตอพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ 3 ปรับปรุงดินให้ดินเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยจุลินทรีย์ชั้นดี แล้วก็ไม่ทำให้ดินเสื่อมเนี่ยก็จะสามารถทำให้ไส้เดือนฝอยไม่เข้าระบบรากของฝรั่งได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเราปลูกไปแล้วในทุกพื้นที่ ล้วนแล้วมันก็มีไส้เดือนฝอยอยู่ในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าโจมตีต้นฝรั่งช่วงไหนช่วงอ่อนแอนะครับ มันสามารถเข้าโจมตีได้ง่ายก็จะเข้าโจมตีในช่วงนั้นนะครับ ก็เอามาฝากกันไว้ประมาณนี้ หากใครสงสัยก็สามารถแชทมาถามกันได้นะครับสำหรับเพจเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ หรือ Line Official ที่สวนได้สร้างไว้ก็ส่งรูปมานะครับ เพื่อจะได้ถามกันและเอากลับไปแก้ไขได้อย่างทันท่วงที วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ